สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ FC ใบละพันการ์เด้นวันนี้ก็จะพามาชม ไม้มงคลต่างๆนะคะ ไม้มงคลต่างๆ วันนี้พามาชมโกสนก่อนค่ะ จริงๆโกสนเขามีชื่อทุกตัวนะคะ แต่แม่ค้ารับมานานแล้วแล้วก็ เปลี่ยนกระถาง ป้ายชื่อเขาก็เลยหายไปเลยค่ะ ป้ายชื่อหายไปหมดแล้วค่ะ ก็เลยจำไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าโกสนพวกนี้แม่ค้าไม่ได้ขายออนไลน์นะคะ เพราะว่า เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แล้วค่ะ เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่แล้ว แล้วก็ หนักมากด้วยค่ะ ค่ะ แต่มีแต่ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมารับที่หน้าร้านได้นะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงมาได้2 ปีแล้วค่ะ โกสนฟอร์มสวยๆแบบนี้เลี้ยงมา2 ปีแล้ว นี่นะคะ รับหน้าร้านได้เลยค่ะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้านมาเลยค่ะ หน้าร้านมีราคาพิเศษให้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น คล้ายๆกลีบกุหลาบนะคะ สวยมากค่ะ
แมวเราเป็นไงยางรถฮะ
สวยมากค่ะ
เออ เออ
อันนี้ก็คือใบใหม่ที่เขาออกมานะคะ ใบใหม่ออกมาก็จะเป็น
แสดงว่าไม่รู้หรอกมันซึม
สีเขียวหัวเป็ดแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ถ้าใบเก่าก็จะเข้มๆค่ะ ใบเก่าก็จะเข้มๆแบบนี้ละค่ะ นี่ค่ะ
ถ้าจะเติมมันก็ต้องหันเลย
ต้องกราบขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะคะ แม่ค้าทำป้ายชื่อหายค่ะ ก็เลยไม่ทราบ เพราะว่า ซื้อมานานแล้วค่ะ นี่ค่ะ คือไม่กล้าการันตีชื่อนะคะ บางตัวใบเขาเหมือนกัน บางตัวใบเขาคล้ายๆกันนะคะ แต่ชื่อก็ ต่างกันนะคะ
โอ้โหตอนเดียวเลย
มีแต่สวยๆค่ะ มาหน้าร้านนะคะ ถ้าอันไหนที่ว่าขายออนไลน์แม่ค้าจะบอกราคานะคะ ตัวนี้เป็น เกล็ดกระโห้ค่ะ เกล็ดกระโห้ เกล็ดกระโห้ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มพุ่มแบบนี้เลย เกล็ดกระโห้ด่างสวยๆ ฟอร์มพุ่มเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Black Coral นะคะ Black Coral น่าจะยับยับแบบนี้ค่ะ Black Coral ตัวนี้ก็ เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางฟอร์มคู่ให้เขาค่ะ เปลี่ยนกระถาง เป็นกระถางดินเผานะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านที่มาหน้าร้านก็ชอบไม้ที่เป็นฟอร์ม แล้วก็เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พามาชม ไม้ยามเย็นกันนะคะ ตัวนี้เป็นเกล็ดกระโห้ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ จะบอกว่ามีเกล็ดกระโห้ ฟอร์มเล็กค่ะ มีเกล็ดกระโห้ฟอร์มเล็กนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มเล็กๆแบบนี้นะคะ150ส่งฟรีนะคะ เกล็ดกระโห้ฟอร์มเล็กแบบนี้ค่ะ ฟอร์มเล็กๆแบบนี้ค่ะ150ส่งฟรีไปเลยค่ะ ถ้าฟอร์มเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็มากันที่ เล็บคุดค่ะ เล็บคุดฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่350บาทส่งฟรีค่ะ เล็บคุดด่างนะคะ น้องเลี้ยงในร่มก็ได้ค่ะ ลำไรก็ได้ หรือว่ากลางแดดก็ได้นะคะ แต่กลางแดดแนะนำให้ลงดินค่ะ นี่ค่ะ เล็บคุดนะคะ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะคะ เล็บคุดเป็นไม้มงคล เชื่อกันว่า จะนำอำนาจบารมีเข้ามาสู่ผู้ที่ปลูก หรือว่าบ้านใดที่มีนะคะ ชื่อก็บ่งบอกแล้วค่ะว่ามีความ อำนาจบารมี มีความยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นเฟิร์นเขากวางค่ะ เดี๋ยว ขอจับกระถางดูก่อนค่ะว่าหนักไหม ก็หนักอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ส่งได้นะคะ ก็ส่งได้นะคะ เฟิร์นเขากวาง เฟิร์นเขากวางฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ส่งต่อที่500บาทส่งฟรีค่ะ เฟิร์นเขากวางฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ส่งต่อที่500บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ ราคาเดียวกัน พุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่งต่อที่500 บาทส่งฟรีค่ะ โอ้หนักอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็มาที่ เดหลีค่ะ เดหลีฟอร์มกอเลยนะคะ เดหลีฟอร์มกอเลยค่ะ เดหลีกำลังจะออกดอกนะคะ เดหลีกำลังจะออกดอก เดหลีก็เป็นไม้ฟอกอากาศอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดหลีฟอร์มกอเลยค่ะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย ฟอร์มกอเลยนะคะ มีหลายต้นนะคะ มีหลายต้น มีต้นเล็กๆหลายต้นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มีต้นเล็กๆขออนุญาตเด็ดใบเก่าทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ลายแบบนี้เลยนะคะ ลายแบบนี้เลย ลายแบบนี้เลย อันนี้ดอกเขานะคะ ดอกเขากำลังจะมาค่ะ นี่ดอกเขากำลังจะบานแล้วค่ะ ฟอร์มกอเลยนะคะ นี่ค่ะ เดหลี ส่งต่อที่350ส่งฟรีนะคะ เดหลีฟอร์มกอค่ะ เดหลีฟอร์มกอ ส่วนตัวนี้เป็นกวนอิมนะคะ เป็นกวนอิม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากได้กวนอิมนะคะ แม่ค้ามีกระถางเล็กให้นะคะ กระถางละ100 บาทส่งฟรีค่ะ กวนอิมกระถางเล็กค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นกระถาง8 นิ้วค่ะ แต่ว่าฟอร์มเขาสูงเกินไปนะคะ จะหนักค่าส่งค่ะ จะมีกระถางเล็กให้นะคะ นี่ก็โป๊ยเซียนนะคะ กระถางละ150ส่งฟรีค่ะ กระถางละ150ส่งฟรีค่ะโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนกระถาง150ส่งฟรี แล้วก็มาที่เงาะถอดรูปนะคะ เงาะถอดรูปค่ะ เงาะถอดรูป เงาะถอดรูปก็กระถาง150 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะ150 บาทส่งฟรีค่ะ เงาะถอดรูปค่ะ นี่ค่ะ สีแจ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ